สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องฝรั่งน้อยสาวอุดรในเยอรมัน Channel อีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ยังไม่ไปไหนนะคะ อี พี นี้ก็ยังอยู่ในสวนสัตว์เหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะเข้ามานั่งเรือนะคะ ชมสวนชมคลองน้ำนะคะ จำลองกันนะคะ ซึ่งคลองน้ำแห่งนี้นะคะ อยู่ในโดม โดมที่พูดถึงก็คือโดมที่ทางสวนสัตว์ได้จัดไว้นะคะ เพื่อให้น้องๆได้อยู่ในช่วงหน้าหนาวนะคะ นั่นก็คือโดมปรับฤดูนั่นเองค่ะ แล้วก็ เข้ามาในโดมนะคะ ค่าเข้าค่านั่งเรือก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ยูโร เท่ากับ ห้าสิบห้า บาทบ้านเรานะคะ พอเราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นอุโมงค์ลอดนะคะ ก็จะเป็นเหมือนในโรงหนังเลยนะคะ ทุกคนค่ะ จอภาพก็จะฉายภาพสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเสียงในฟิล์มนะคะ ประกอบภาพอธิบายประกอบภาพต่างๆนะคะ ประวัติความเป็นมาของน้องสัตว์ต่างๆที่อยู่ในจอภาพนั่นเองนะคะ ก็จะมีแสงสีเสียงระทึกตื่นเต้น เพื่อดึงความสนใจให้น้องๆนะคะ ได้ไม่เบื่อนะคะ ในการเข้ามาในอุโมงค์แห่งนี้นะคะ เสียงในฟิล์มก็จะอธิบายไปนะคะ ว่าต้นกำเนิดของสัตว์ชนิดต่างๆที่อยู่ในจอภาพนั้นมาจากไหนนะคะ สมัยดึกดำบรรพ์มีถิ่นกำเนิดมาจาก อ่า ทวีปไหนโซนไหนนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็มีเสียงของสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ ก็จะดูน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าตกใจไปด้วยนะคะ เด็กๆก็จะชอบมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เสียงเด็กๆนี่เกรี้ยวกราวเลยนะคะ ในโดมนะคะ ในอุโมงค์นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเรือคันหลังกำลังตามหลังเรามาติดๆนะคะ เขาจะมีช่วงการปล่อยเรือด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ
Die Dinosaurier sterben vor fünfundsechzig Millionen Jahren aus. Die versteinerten Knochen derselben Arten findet man heute auf verschiedenen Kontinenten als einen Beweis dafür, dass Gondwana einst existiert hat. Im fortwährenden Spiel der Elemente veränderten sich die Umweltbedingungen auf den neuen Kontinenten. Tier- und Pflanzenarten passten sich diesen Gegebenheiten an und entwickelten sich zu neuen Formen. Nur wenige Arten blieben seit Millionen von Jahren in ihrer Grundform fast unverändert. Unsere heutigen Regenwälder sind ein Erbe dieser Artenvielfalt. Doch der Mensch zerstört dieses Erbe.
Durch Flächennutzung, Raubbau und Umweltgifte.
ตอนนี้เราก็พบกับแสงสว่างทางออกของอุโมงค์แล้วนะคะทุกคนคะ เราจะเข้าสู่การนั่งเรือชม คลองจำลองนั่นเองนะคะ ป่าจำลองนะคะ ป่าแห่งนี้นะคะ ป่าจำลองเส้นนี้ก็คือป่าจำลองเหมือนป่าโซนเอเชียนะคะทุกคนคะ ก็จะมีผักหรืออะไรต่างๆดอกไม้นะคะ ว่านชนิดต่างๆของบ้านเรานะคะทุกคนคะนี่เป็นครั้งแรกที่พลได้เห็นเลยนะคะ ตั้งแต่ที่มาอยู่เยอรมันนะคะทุกคนค่ะ คือมัน มันดูสวยงามนะคะ ลำคลองมันดูดีมากค่ะทุกคน คลองจำลองแห่งนี้นะคะ ดุจประหนึ่งว่าพายเรือคู่บ่าวสาวพายเรือมาเก็บผักข้างคลองนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะพลชอบมากเลยก็คือไฮไลท์นั่งเรือชมลำคลองนะคะ เพราะมันมีอะไรให้เราเห็นในสิ่งที่เราแบบไม่ได้เห็นนานอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะ เขาก็จะมีปล่อยหมอกควันนะคะ แล้วก็เปิดเสียงนกเสียงกาประกอบไปด้วยนะคะ ในช่วงระหว่างที่เรานั่งเรือชมป่านะคะ คือทุกอย่างเขาจะจัดให้มันเหมือนดูจริงนะคะ ดูเรียว ดูเหมือนเรานั่งชมคลองที่แบบจริงๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ คือมันจะมีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เราเห็นจากเมืองไทยนะคะทุกคน คือถ้า อ่ามโนหรือประหนึ่งว่านั่งบ่าวสาวนั่งเรือพายเรือคุยกันเก็บผักข้างคลองข้างริมคลองอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ คือในช่วงระยะเวลาประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีอะค่ะ เราจะไม่มีความรู้สึกว่าเบื่อเลยค่ะทุกคนค่ะ มัน มันทุกสิ่งทุกอย่างข้างลำคลองนะคะ มันดึงดูดสายตาเรามาก เพราะทุกอย่างมัน มันดูเหมือนจริงค่ะ ดูจริงทุกอย่างเลยนะคะ เขาดูแลได้ดีมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญเสาที่อยู่ข้างหน้าพอนนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันก็จะดูรำคาญสายตาหน่อยนิดนึงนะคะ แต่พอนก็พยายามหามุมสวยๆแล้วนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ คือพรชอบมากค่ะทุกคน ถ้าไปคนเดียวนะคะ ก็จะนั่งอีกรอบนึงนะคะ เพื่อจะแบบ ได้ดูนะคะ ได้เห็น เพราะว่า คือถ้าเป็นบ้านเมืองเรานะคะ ถ้าบ้านเราจริงๆอะ คือป่าที่อุดมสมบูรณ์ข้างลำคลองแบบนี้มันก็ พลถือว่าหายากนะคะตอนนี้นะคะ ในใจคิดนะคะทุกคนค่ะ อื ม ถ้าเป็นบ้านเรานะจะเอาถุงใหญ่ๆมานะคะ แล้วเก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่นะคะ เหมือนแบบประหนึ่งว่าไปเก็บผักในสวนตัวเองนะคะ ทุกคนค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ ใบเตยค่ะ ไฮไลท์นะคะ ใบเตยในใจนี่อยากจะ อืม หักใส่ถุงสักกอสองกอนะคะ เพื่อไปปลูกในกระถางที่บ้านนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนพี่สาวของพลนะคะ อยากจะเก็บตำลึงไปใส่ต้มมาม่านะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้อะค่ะ ถ้า ถ้าบ้านแถว แถวบ้านพรเขาเรียกต้นกกหรือเปล่าคะ ที่เอาไว้ทอเสื่อค่ะ ทุกคนค่ะ ก็มีนะคะ นี่ฝรั่งถามค่ะ อะไรต้นอะไรสวยมาก บอกเขาไปเลยว่าใบเตยนะคะ เขาก็ถามว่าไปทำอะไร เอาไปทำเค้กนะคะ ทุกคนค่ะ
Von Thailand hier. Ja. Schön, ne? อ๋อใบเตยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนค่ะ ต้นกกสวยมาก ต้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ฝรั่งบอกว่าดอกไม้นะคะ มันไม่ใช่นะคะทุกคน <chuckles> แล้วเราก็นี่เลยนะคะ ที่วันเห็นนะคะ มีต้นกฐินด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ส้มตำปูปลาร้านี่ลอยมาเลยนะคะ ทุกคน มีต้นกฐินนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในนี้เลยค่ะ มีทุกอย่างนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะมีพวกว่านสมุนไพรต่างๆของบ้านเรานะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ล่องเรือกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ในส่วนของเรือนะคะ เรือเขาจะไม่มีคนขับนะคะ เขาจะมีตัวบังคับ เป็นวงล้อวงกลมอยู่ใต้ลำคลองนะคะ เขาก็จะเลี้ยวเองไปเองของเขา จน เอ่อ สุดสายนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อนๆบางคนที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ หรือได้ดูในคลิปนะคะ อาจจะรู้จักพืชผักสมุนไพรหลายๆอย่างมากกว่าพันนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้ยอมรับเลยค่ะ จะรู้จักแต่สิ่งที่ตัวเองเคยเห็น เคยทาน แล้วก็เคยได้สัมผัสนะคะ บางอันเนี่ยพันไม่รู้จักจริงๆค่ะ ทุกคนค่ะ เกิดมานะคะ หลักสี่แล้วนะคะ แต่บางอันพันแทบจะไม่ ไม่เคยเห็น หรือบางอันแทบจะไม่รู้จักเลยค่ะ ทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราก็ดูไปพร้อมๆกันเนาะ ในขณะที่เราก็ชื่นชมธรรมชาติอยู่นะคะ แฟนพรก็ถามขึ้นมานะคะ หากมีงูเลื้อยผ่านเหมือนบ้าน บ้านเธอนะ เธอจะทำยังไงนะคะ ตอบได้เลยนะคะ จะต้องกระโดดลงเรือนะคะ แฟนถามว่ากระโดดลงไปแล้วอะ งูมันอยู่ในน้ำนะ จะทำยังไงนะคะ พรเป็นคนหนึ่งที่กลัวงูนะคะ กลัวมากที่สุดในชีวิตก็คืองูนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นบ้านเรามันก็จะต้องมีอะเนาะ แต่ในนี้มันไม่มีนะคะ ทุกคนคะ โชคดีของพรไปนะคะ จากที่เพื่อนๆได้ยินนะคะ ที่มันบอกว่าหมักน้ำนมนะคะ ทุกคนค่ะ ภาษาอีสานเอิ้นหมักน้ำนมนะคะ แต่ภาษา ภาษากลางนะคะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ตอนสมัยเด็กๆนี่ชอบมากเลยนะคะ เพราะเราก็ไม่มีผลไม้ชนิดอื่นเนาะ ก็จากนอกจากมะม่วงนะคะ ก็หมักน้ำนมนะคะ หมักตะขบนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ มันไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาไทยภาษากลางอะเขาเรียกอะไรนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ ต้นว่านต้นไม้มงคลทุกอย่างนะคะ จะต้นใหญ่มาก ใบเขียวสมบูรณ์มากเลยค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ พรนี่ตื่นตามากนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะสุดเส้นทางการนั่งเรือแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ประทับใจมากค่ะทุกคน เพราะว่านานๆทีเราจะได้เห็นของบ้านเราเนาะ พืชผักสมุนไพร พืชผักสวนครัวนะคะ แม้กระทั่งผลไม้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน อ่า ข้างบนนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าพรจะพาทุกคนเดินชมสวนข้างบนนะคะ พอเราดูริมคลองเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนกันค่ะทุกคนค่ะ เป็นสิ่งที่ประทับใจมากนะคะ แม้กระทั่งฝรั่งยังบอกว่าประทับใจมากๆ คือเขาทำได้ดีมากค่ะทุกคนค่ะ เขาดูแลสวนได้ดีมากๆค่ะ เฮ้ย กล้วยค่ะทุกคนค่ะ สวยมากเลยค่ะนะคะ ใบเขียวมาก สวยมากค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ใบชะพูค่ะทุกคนค่ะ บ้านพรเรียกว่าใบหญ้าเลิศนะคะ คือนี่ค่ะ มะละกอค่ะทุกคนค่ะ กำลังเป็นลูกเลยนะคะ ในใจก็บอก อืม หล่นลงมาทีเด้อนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้ากล้วยตานีของเรานั่นเองนะคะ ไฮไลท์ก็คือเนี่ยค่ะ ยืนแหงนมองมะม่วงอยู่นานมากนะคะ ทุกคน เพื่อนๆเขาไปกันหมดแล้วนะคะ แต่พรก็ยังแหงนมองมะม่วงอยู่นะคะ มะม่วงแก้วน่าจะเป็นมะม่วงแก้วบ้านเรานะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ พริกเกลือต้องมาแล้วนะคะ บอกแฟนว่ามารอบหน้านี่ เอาพริกเกลือมาด้วยนะคะ เผื่อมันหล่นลงมานะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นพวกต้นมะยมแล้วก็ต้นตะลิงปิงนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยตานีค่ะ ทุกคนค่ะ กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวนะคะ หิ้วหวีไปหิ้วหวีมานะคะ ทุกคนค่ะ มีอยู่ประมาณ หกเจ็ด ลูกนะคะ ทุกคน พอได้ตำหนึ่งครกนะคะ นี่ก็เป็นพวกขิงข่านะคะ ขิงเล็กข่าเล็กบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ เป็นหมากนะคะ ส่วนขาวๆนั่นก็คือโดมที่พรพูดถึงนะคะ จำนวนมูลค่าในการสร้างก็หลายพันล้านบาทนะคะ ทุกคน มันเป็นโดมที่ใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็คือดอกไม้ที่แกงใส่ปลา แล้วก็นี่ก็เป็นสมเสร็จนะคะ ทุกคนค่ะ นี่มีหนึ่งตัวนะคะ ตัวใหญ่มาก อ้วนตุมุตะมิเลยค่ะ ทุกคน น้องกำลังนอนพักผ่อนนะคะ พรคิดว่าสัตว์ชนิดนี้ที่บ้านเราก็กำลังจะสูญพันธุ์ไหมคะ นะคะ และตอนนี้เราก็ออกจากป่าแล้วนะคะ ก็มาถึงร้านโซน โซนอาหารนะคะ ก็จะมีร้านอาหารไทย แล้วก็ร้านขายของที่ระลึกนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็เป็นเหมือนหมอนขิดหมอนลายไทยบ้านเรานะคะ ทุกคนค่ะ ในส่วนของราคาก็จะแตกต่างกันออกไปตามขนาดรูปลักษณะลวดลายนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ยูโรนะคะ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ แล้วก็ทรงกลมนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ราคา เก้าร้อยหกสิบสอง บาทนะคะ ทุกคนค่ะ ตะกร้านะคะ ตะกร้าก็แล้วแต่เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ขนาด แล้วแต่ลวดลายความสวยงามนะคะ อย่างใบที่มันจับอยู่นี่นะคะ ก็น่าจะประมาณ อ่า เก้าร้อยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เก้าร้อยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ยี่สิบเจ็ดยูโรห้าสิบนะคะ สวย มีแต่อันสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ก็คือราคาก็จะสูงอยู่นะคะ สี่สิบสี่ ยูโรก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ ทุกคนค่ะ ยี่สิบเอ็ด ยูโรก็ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะ นี่ค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบ หลายทรง หลายลวดลาย หลายขนาดนะคะ ฝรั่งบางคนถ้าชอบนี่เขาจะไม่ติดว่าราคาสูงนะคะ ทุกคนค่ะ ในส่วนของคู่แม่ลูกตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตัวแม่ก็ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ก็ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ ตัวลูกก็ หกจุดห้าศูนย์ ก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เขาขายแยกนะคะ ทุกคนค่ะ พอเราออกมาจากร้านขายของที่ระลึกเราก็หาทางออกกันนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งพรก็ได้มาเจอกับฝาไม้ไผ่นะคะ ซึ่งมันทำให้พรนึกถึงบ้านตัวเองสมัยก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ บ้านพรก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เอาไม้ไผ่มาทำนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า